สวัสดีครับ มาเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะครับ รอบเย็นชุดนี้จะเป็นชุดเหรียญสลึงเนื้อเงินนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะ กล่องกันนะครับ มาถึงหนึ่งท่านที่2ของวันนี้นะครับ ท่านที่2ของวันนี้เรามาชมกันครับว่า ของที่ได้มานั้นจะสวยขนาดไหนนะครับนี่ นะครับ1ชิ้นนะครับ ในนี้กล่องเปล่านะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะเก็บ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมเช่ามาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเพราะว่าหนึ่งเลย ด้วยสภาพของเหรียญนั้นค่อนข้างสวยนะครับ ก็คือสวยในระดับ หนึ่งเลยนะครับซึ่ง ก็พบเจอได้น้อยแล้วในปัจจุบันนะครับ พบเจอได้ค่อนข้างน้อยแล้วในปัจจุบันนี้นะครับนะ อันนี้ลูกค้าห่อมาอย่างดีนะครับ โอ้โห โอ้โหสวยมากครับสวยมากชุดนี้สวยมากนะครับ สวยจริงๆครับ นะผมบอกเลยว่าสวยจริงๆครบชุดนะครับ2 4 6 8 8เหรียญครบถูกต้องครับเพื่อนๆแล้วเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับชุดนี้ผมบอกได้เลยว่า โอ้โหจะเจอเหรียญสภาพแบบนี้นะ เจอน้อยมากนะ121นะครับ เป็นรอสอด้วยนะ เป็นรอสอด้วยแล้วสภาพสวย สภาพสวยคมชัดมากๆเลยนะครับ โอ้โหสวยเต็มอ่ะ สวยเต็มเปี้ยเลยนะครับ <coughs> ชุดนี้ทีเด็ดเลยครับชุดนี้นะ โอ้โห คมมากนะครับคมจริงๆนะครับ เนี่ยครับชุดสลึง8เหรียญ นะครับ8เหรียญนี้คมกริบเลยนะครับบ่าเต็มผิวเดิมๆนะครับ นะใครที่แบบมือเทพๆนะบางเหรียญอาจจะดำๆหน่อยแต่ว่าเป็นเหรียญที่ สภาพสวยมากๆนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับเหรียญนี้ สวยจริงๆนะครับผมได้มาชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับเพื่อนๆคุ้มค่าที่เช่ามานะครับ นะสวยจริงๆใครที่หาเหรียญสลึงสภาพสวยๆนะ เนี่ยเหรียญอย่างนี้นะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ ผิวลุ้งเดิมๆเลยนะครับ นะโอ้โหโลซอ121ด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิป สั้นๆให้รับชมแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสวยจริงๆนะครับ นะชุดนี้สวยมากคมชัดมากนะครับ เด็ดครับ